สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมนะครับแป๊ะอ้วน วันนี้ชวนทำกับข้าว ครับวันนี้จะเป็นยำมะม่วงนะครับ ยำมะม่วงกับไข่ต้ม นะไข่ต้มวันนี้ไม่จำเป็นต้อง เป็นยางมะตูมหรือไม่นะครับวันนี้เราจะยำทั้งลูกเลย นะครับมีมะม่วงอันนี้จะเป็นมะม่วง เขาเรียกมะม่วงกะล่อนมั่งมะม่วง แม่ลูกดกบ้างเนี่ยนะครับเป็นลูกแบบเนี้ย นะที่บ้านปลูกไว้เองดกมากๆเลยนะครับ สมชื่อเลยครับ ปีนึงออก 3-4 ครั้งนะครับ เปรี้ยวนะครับก็จะออกเปรี้ยว เหมาะแก่การที่จะเอามาทำยำ มีกุ้งแห้งนะครับเป็นกุ้งแห้งเนื้อแบบนิ่มๆนะครับเอามาแช่น้ำให้เขานิ่มอีกแล้วก็ลวกน้ำร้อนนะครับบิดน้ำให้แห้ง หอมแดงซอยจะเป็นหอมแขกหอมไทยก็ได้นะครับ พริกขี้หนูซอย และนี้น้ำเชื่อม นะครับเคี่ยวเอาไว้ ถ้าไม่มีน้ำเชื่อมใช้น้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บอะไรก็ได้นะครับสำหรับที่จะเอามาทำน้ำยำนะครับ พริกนี้ถ้าใครว่า อยากจะให้แซ่บๆจะมีพริกป่นนะครับเอาพริกป่นมาเสริมก็ได้นะครับแต่ผมสู้ไม่ไหวแล้วนะครับแค่พริก <laughs> นี่อย่างเดียวก็ เอาอยู่แล้วครับ อ่ะก็มีเท่านี้นะครับมะม่วงผมเลยปอกเลยซอยมาให้ดูแล้วนะครับหอมปอกหอมซอยไข่ต้มปลอกมาปอกมาให้เรียบร้อยนะจะได้ไม่เสียเวลาในขั้นตอนนั้นนะครับ ทีนี้เราก็มาดูขั้นตอนการยำก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาทำน้ำยำ ครับเดี๋ยวเรามาทำน้ำยำวันนี้ไข่ต้มผม10 ลูก10 ฟอง10 ใบนะครับจะเรียกลูกเรียกใบเรียกฟอง10 ลูกนะภาษาชาวบ้านเราเรียกว่าไข่10 ลูก ไข่ต้มต้มแล้วนะครับครอบครัวใหญ่วันนี้กินกันคนละ1 ลูกนะครับ อ่ะทำน้ำยำ นะครับเดี๋ยวเราใส่น้ำปลา อันนี้เป็นช้อนใหญ่เลย เอา เบาๆก่อนนะครับช้อนใหญ่นี่ถ้าเป็นช้อนเล็กก็น่าจะเป็นสัก4 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลที่เราเชื่อมไว้นะครับ เดี๋ยวใส่ลงไป มะม่วงนี้เปรี้ยวนะครับ ถ้าหากว่ามะม่วงเราใครทำมะม่วงความเปรี้ยวไม่พอไม่ถึงก็ สามารถใช้น้ำมะนาวเสริมช่วยได้นะครับ เพราะถ้ายำมะม่วงมันไม่เปรี้ยวมันก็ ไม่ถึงรสถึงชาตินะครับ ทำมะม่วงเปรี้ยวๆก็พอดีแหละ นะอันนี้ผมแน่ใจว่าผมเปรี้ยวพอนะครับไม่ต้องเสริมมะนาว กินกันอยู่ประจำ <laughs> นะครับ ก็คงจะประมาณนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาใส่ภาชนะในการยำนะครับ นี่พริกนะครับเดี๋ยวเราพริกเราใส่ลงไปเลย ใส่หมดจะไหวไหมเนี่ยนะครับ <laughs> ลองแป๊บหนึ่งก่อน ชอบแซ่บๆใส่ไปเลยนะครับ พริกป่นพริกอะไรก็ใส่ลงไปแล้วครับถ้าชอบแซ่บๆ นะครับขั้นตอนการยำมะม่วงนะครับ ใส่หมดเลยนะครับนี่มะม่วงผมตรงนี้3ลูกนะครับใช้มะม่วง3ลูก คนน้อยๆก็ลดไปตามส่วนได้นะครับอาจจะใช้แค่ครึ่งลูกก็ยังได้ นะครับอันนี้เราคนเยอะแล้วก็ สาเหตุที่ผมต้อง ยำไข่ต้มเป็นลูกๆนี่นะครับ เพราะว่าที่บ้านผมค้าขายนะครับ เยอะเลยแก้หวัดคัดจมูก ค้าขายแล้วเรากินข้าวส่วนมากจะกินไม่พร้อมกันนะครับ ถ้าเรามาผ่าซีกไข่ซะ เดี๋ยวเวลากินแล้วมัน จะเซ็งนะครับใส่หมดเลยนะครับ ชอบของชอบอร่อยดี นี่ เลยจำเป็นต้องใช้ไข่เป็นลูกๆนะครับ กินข้าวไม่พร้อมกันไข่จะได้ไม่เซ็งนะครับ น้ำยำเทลงไปเลยนะครับ ใหม่ๆบางทีมะม่วงก็จะยังไม่ค่อยเปรี้ยวมากนะครับ แต่เดี๋ยวพอ ยำไปสักพักหนึ่ง ความเปรี้ยวในมะม่วงเนื้อเขาก็จะซึมออกมานะครับก็จะค่อยๆเปรี้ยวขึ้นเรื่อยๆ เนี่ยนะครับ เลี้ยงคนได้ทั้งตำบลเหมือนกันแล้วครับวันนี้ ครอบครัวใหญ่ครับแล้วก็ชอบกินกันทั้งนั้นเลย <laughs> ของชอบ เนี่ยนะครับน้ำมะม่วงเขาเริ่มออกละ นะครับจะซึมออกมานะความเปรี้ยวก็จะออกมาด้วย อันนี้รสชาติ จะพอดีแล้วแหละนะครับ นี่ถ้าท่านชอบเปรี้ยวท่านก็บีบมะนาวได้อีกนะครับ นี่นะครับเป็นมะม่วงหอม พริกซอย นี่ถ้ามีปูเค็มนะครับมีปูเค็มปูดองเอามาใส่ได้เลยนะครับเนี่ยนะครับ ยำปูก็ได้นะครับเนี่ยเครื่องปรุงแบบเดียวกันเลยนะครับเนี่ยเอาไปยำปู อร่อยมากเลย นะครับปูเค็มตัวเล็กๆอ่ะเขาเรียกปูอะไร ปูอย่างที่เขามาทำต้มตำนั่นแหละยำอร่อยเลยนะครับ วันนี้เราเป็นยำไข่ต้ม นะครับจะทำเป็นยำปูเค็มก็ได้นะครับ แค่นี้นะครับเสร็จแล้วนะครับ แม้แต่จะไปคลุกข้าวกินเปล่าก็ได้อย่างนี้นะครับ กินกับปลาเค็มก็อร่อยอีกเลยครับเนี่ยยำปลาเค็มก็ได้นะครับปลาอินทรงอินทรีอะไรเนี่ยนะครับเรามาทอดแล้วยำ แม่ พูดแล้วก็ขนลุกปากเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธี จะเอาไข่ต้มมากินกันนะครับ เนี่ยนะครับ เตรียมภาชนะมาใส่ นะครับ ปกติเราก็ใช้ไข่ผ่าซีก ครับ วันนี้ทำเป็นไข่ต้ม ไข่ทั้งลูกเลย แล้วก็ที่ไม่ balance กันนะครับเอียง นี่นะครับประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะกินเราก็ใส่ นะครับแล้วก็ไปตั้ง ไว้ บนโต๊ะนะครับ ใครจะกินก็มาตักไปนะครับเพราะเรากินไม่พร้อมกันเกือบจะเป็นบุฟเฟ่ต์แล้วครับที่บ้านนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ วันนี้จัดจานให้สวยอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเวลารับประทานเราก็ต้องมาแบ่งนะครับ น้ำยำยังอยู่นะครับยังอยู่เยอะนะครับสำหรับที่ เวลากินเราก็ตักไข่ใส่ชามไปแล้วไปตักน้ำยำใส่นะครับอันนี้มาจัดจานให้สวยงามเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเวลากินก็ตัวใครตัวมันแหละครับ เดี๋ยวท้ายมัน ให้สวยนะครับเราก็แต่งหน้าด้วยผักชีนิดหน่อย นะครับ ตาม ธรรมเนียมไทยเรานะครับ ยังไงก็ต้องมีผักชี โรยหน้าเอาละครับ เท่านี้ก็อร่อยแล้วนะครับ <coughs> จะมีปูมี <laughs> มาแจมบ้างอะไรได้ไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยนะครับชอบเผ็ดใส่พริกป่นได้นะครับโรยพริกให้เยอะกว่านี้อีกได้นะครับ เอาละครับ ตอนนี้หน้ามะม่วงนะครับมะม่วงกระล่อนมะม่วงนี้กำลังออกเต็มต้นเลย ทำกินกันดูนะครับ เอาละครับคลิปนี้ถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ